ท่านครับผมไก่คาสิกอภิญญาวาทนะครับวันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรครับก่อนอื่นนะครับต้องขอกล่าวคำยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับที่มาร่วมในงานวันนี้ครับสำหรับงานในวันนี้นะครับทางมูลนิธิภาพถ่ายแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้ร่วมกับสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทุกท่านให้เกียรติมาร่วมกันเป็นสักขีพยานครับในการที่จะประกาศผลรางวัลผู้ชนะเลิศนะครับในโครงการภาพถ่ายครับเป็นการประกวดภาพถ่ายภายใต้แนวคิดที่ว่าร่วมบันทึกความทรงจำเราผ่านวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้มาได้เพราะเรารักกันมากพอนะครับ
ผู้มีเกียรตินะครับพี่น้องประชาชนผู้เข้าร่วมงานในวันนี้ทุกท่าน ในนามของมูลนิธิภาพถ่ายแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งผมเป็นประธานมูลนิธิและคณะกรรมการต้องขอขอบพระคุณนะครับทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นที่ได้ร่วมกิจกรรมดีๆที่มีประโยชน์ต่อสังคมกับมูลนิธิภาพถ่าย เมื่อทุกท่านเข้ามาในงานในวันนี้นะครับก็คงจะฟ้องด้วยภาพ คงไม่ต้องบรรยายว่าเรามางานอะไรกันนะครับเพราะว่าภาพแห่งความทรงจำ กิจกรรมต่างๆในช่วงที่เรามีวิกฤตที่ผ่านมานั้น ได้บ่งบอกนะครับว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานคืออะไร นะครับวัตถุประสงค์การจัดงานก็คือต้องการที่จะให้เราได้ รำลึกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมือง แล้วก็ไม่ว่าจะมีวิกฤตการณ์อะไรเกิดขึ้นในบ้านเมือง แต่ด้วยความที่คนไทยเรา มีความรักซึ่งกันและกันมีความผูกพัน เราใช้คำว่าเมื่อเรารักกันมากพอ
ครับพี่ก๊อฟครับเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับ
ที่มาที่ไปกว่าจะมาถึงวันประกาศผลรางวัลในครั้งนี้เนี่ยสำหรับโครงการภาพถ่ายเชิญเลยครับ
เอ่อมันคงเริ่มมาจากในช่วงเหตุการณ์ที่น้ำท่วมนะครับในภาวะที่เรากำลังลำบากกันอยู่ในภาวะที่เรากำลังเอ่อเจอความเดือดร้อนต่างๆนานาเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนที่ออกพื้นที่นะครับอย่างพี่ๆเช่นที่อยู่ในนี้ครับพี่บินก็จะเห็นว่าในความลำบากมันยังมีความงดงามของน้ำใจที่พวกเรามีให้ต่อกัน เราก็อยากจะเก็บความประทับใจเหล่านี้เอาไว้ไม่อยากให้มันเลือนหายไปตามกาลเวลานะครับน้ำเมื่อมาแล้วน้ำก็ลดไป
ครับ
แต่ความประทับใจต่างๆนี้เราก็ยังคงอยากจะเก็บไว้อยากจะแบ่งปันคนที่ไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับได้มีโอกาสเห็นว่าในขณะที่เรากำลังลำบากกันอยู่น้ำใจที่มอบให้ต่อกันรอยยิ้มที่มีให้ต่อกัน มันมันมีคุณค่าแล้วก็มันมีความหมายมากๆครับ
ครับแสดงว่าจุดเริ่มต้นจริงๆของโครงการเนี่ยก่อนจะมาถึงภาพถ่ายก็ต้องมาจากสิงห์อาสาก่อน
พื้นที่ลึกๆเลย
ครับ
นะฮะ จุดจุดนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของที่เราคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรเพื่อสังคมนะฮะพอหลังจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่หนูประทับใจไม่ต้องถามว่าประทับใจอะไรเดี๋ยวบอกเอง
อืม บอกเองเลย
เขาบอกให้กระชับนะฮะ หนูประทับใจอย่างหนึ่งหนูรู้สึกว่าเอ่ออย่างที่เจ้ากระจานบอกว่า หมาแมวก็สำคัญหนูไปพุทธมณฑลสายเอ่อเส้นพุทธมณฑลข้างบนเป็นบรมราชชนนี
สายสี่สายสามสายสี่
ตรงตอหม้อครับน้ำมันท่วมผ่านแล้วตอหม้อเชื่อไหมครับว่าหมามันมาจากไหนไม่รู้ประมาณสามสิบที่มาจากต่างคนต่างบ้านเวลาที่มันเดือดร้อน
อ่า
มันยังรู้จักไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน
อ่า
มันยังรู้จักสามัคคีที่จะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะหนูเชื่อว่า
ครับ
เราฮะสัตว์อันประเสริฐนะครับมนุษย์โลกนะฮะคนไทยด้วยกันเกิดบนผืนแผ่นเดียวแผ่นดินเดียวกัน
ครับ
หนูไม่อยากให้คนไทยทะเลาะกันนะหนูบอกตรงเลยบางทีหนูไปนู่นไปนี่เนี่ย
อืม
สิ่งที่หนูไม่ประทับใจเลยในยามน้ำท่วมมีอยู่ที่หนึ่งก็หนูอยากตอบแทนแผ่นดินนี้นะครับหนูเชื่อว่ายามใดที่ใครจะทะเลาะกันไม่ว่าสีไหนสีไหนก็แล้วแต่หนูอยากจะเอา ภาพของพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านมาฉายทุกคนดู
อืม
ทุกคนจะรู้ว่า พ่อเหน็ดเหนื่อยเพื่อเพื่อเราทุกคนเพื่อให้ทุกคนทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขให้ทุกให้ลูกๆทุกคน ไม่ทะเลาะกันมีข้าวกินมีแผ่นดินอยู่แต่ทำไมพอลูกทุกคนโตขึ้นมา สร้างความแตกแยกกัน แบ่งเงินกันไม่ลงตัวผลประโยชน์กันไม่ได้หนูถามเลยเงินมากมายขนาดนี้ตายไปเอาไปได้ไหม
อืม อืม
แล้วทำไมไม่ทำให้แผ่นดินเราเป็นแผ่นดินที่น่ารักแผ่นดินที่มันยังเป็นยิ้มสยามอยู่เพราะฉะนั้นหนูรู้สึกว่าหนูเป็นตัวแทนคนหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูจะไปไหนหนูจะสร้างแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะกับคนดูนะครับเพื่อจะให้แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินสยามโดยแท้จริงและเป็นยิ้มสยามยังคงมีอยู่ครับ
โอ้โหปรบมือนิดนึงนะครับแม่โก้ตั้งแต่จุดประทับใจนะครับทีนี้ต้องเรียนถามทางฝั่งของคุณทวีชัยคุณทวีชัยเป็นยังไงบ้างผมว่าตัดสินยากนะคือแต่ละภาพมันน่าจะมันมีอารมณ์ร่วมในทุกๆภาพเลยเพราะฉะนั้นจะตัดสินเนี่ย ลำบากขนาดไหนครับในฐานะคณะกรรมการ
วันนั้นเราใช้เวลาในการตัดสินกันสามชั่วโมงครึ่ง
ครับ
นะครับ กลั่นกรองรูปพันกว่ารูป
อืม
นะครับ แล้วก็เนื้อหาครอบคลุม หลากหลายมากฮะหลากหลายมิติหลากหลายอาชีพ อันหนึ่งที่ที่ประทับใจก็คือเห็นรูป ในส่วนไม่ว่าข้าราชการนะครับ ทหารตำรวจ อบตอบจ แล้วก็ภาคเอกชนนะครับที่ที่ช่วยเหลือในน้ำท่วมที่เราเห็นจากรูปนะฮะว่า เราเห็นรูปมากๆจนมานั่งคิดกันว่า เอ๊ะรูปไอ้ตรงเนี้ยเราน่าจะเก็บ ไว้ แล้วสร้างสร้างแรงเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังๆได้ยังไงนะครับ
อ๋อ เป็นพลังเป็นพลังใช่ไหมครับ
ครับครับครับถามว่าตัดสินยากไหม ยากยาก
ยากมาก
บางรูปเนี่ยต้องมาโวมาคุยกันนอกรอบนะว่าเอ๊ะไอ้ความหมายอย่างนี้มันมีความหมายซ่อนเร้นแอบแฝงหรือเปล่า ก็มาถกกันหลายครั้งครับ
จนในที่สุดก็นำมาซึ่งรางวัลต่างๆในวันนี้นะครับงั้นผมขอขออนุญาตถามคำถามสุดท้ายขอให้แต่ละท่านช่วย พูดถึงบทสรุปสักนิดหนึ่งสำหรับโครงการในการประกวดภาพถ่ายในครั้งนี้นะครับว่าเราได้รับอะไรกันไปบ้างและความประทับใจจากอย่างถูกท่วมไปหมดนะครับ
ก็เลยมุ่งไปอยุธยา
เราก็คิดเหมือนที่คนอื่นเขาคิดว่าเมื่อเราเห็นในทีวีเนี่ยมันเป็นแค่เด็กๆพอลงสะพาน
อืมใช่
ลงไป เห็นปุ๊บโอ้โหน้ำตาซึมเลย
ครับภาพ
คือ
เวลาเห็นภาพจริงๆแล้วมันมันเข้าไปถึงอารมณ์นะ
เออเราไม่เคยเห็นขนาดนี้เออไม่เห็นอารมณ์แล้วก็ไปตามโบราณสถานเพราะเราเราเรียนศิลปะ
จากท่านประธานมูลนิธินะครับที่ให้แนวแนวคิดกับกลุ่มคณะทำงานของมูลนิธินะครับที่บอกว่า ทำยังไงเอาภาพถ่ายนะฮะในการเอามาพัฒนาประเทศชาติ keyword สั้นๆที่ท่านประธานให้ให้พวกเรามา
ครับ
มาคิดต่อและอีกอันหนึ่งก็คือพี่ไก่นะฮะที่เพิ่งมานะฮะพี่ไก่สถานจุฑาจิราธิวัฒน์นะครับ
ครับ
ก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ น่ารักพากลุ่มพวกเราเนี่ยเข้าพื้นที่แล้วเราก็เห็นตลอด สองเดือนนะฮะที่เห็นแล้วก็ได้รูปมามากมายแล้วเสร็จแล้วสุดท้ายก็คือสิงห์ เรามาเรามาคุยกับสิงห์แป๊บเดียวนะครับสิงห์เห็น เห็นเห็นอะไรนะฮะเห็นภาพที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วสิ่งที่สิงห์ทำมันก็ไปด้วยกันนะครับและอันหนึ่งก็คือหลังจากเหตุการณ์จบนะครับภาพต่างๆที่ส่งเข้ามานะครับ
ครับ